ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็ เรียบร้อยครับ วันนี้มาไถอีก3ไร่ นี่มาสองคันเช่นเคยนะครับ 50 SP นะครับ ติดไถ ก็วันนี้นะครับก็จะมาถามเพื่อนนะครับว่า ใช้นิวฮอนแลนด์มา1 ปีแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ บกพร่องตรงไหนไหมครับนิวฮอนแลนด์ตัวนี้ เป็นนิวฮอนแลนด์นะครับ TT 3.50 นะครับ
ถามเลย ถามกูสิตอบ
ก็ ที่ผมถ่ายลงไปนั่นแหละคันนั่นแหละมีคันเดียวนะครับ เอาเป็นไงบ้าง ฮะเป็นยังไงเนี่ย
เป็นยังไง
เอามันเป็นยังไงอากาศมันมีอากาศยังบอใส่มา1 ปีแล้ว
บ่ทันนี่ครับ
1 ปีแล้วเนาะแม่เนาะ
มีแค่กีน้ำมัน
เป็นหยัง
กีน้ำมันมันบ่ตรง
มันเป็นหยังคือว่าบ่ตรง
มันบ่ตรงมันเป็นเกือบทุกคันครับ
นิวฮอนแลนด์นะ
เกียร์น้ำมันมันสิบ่ไอ้นี่เราต้องเบิ่งเปิดฝาเบิ่งเรื่อยๆมันสิเป็นเกือบทุกคันเลย
อ๋อ มันเป็นหยัง
บ่ฮู้คือกันเพราะว่ามันลูกไอ้หยังนะมันไปเบียด
มัน ถูกลอยนะ
ลูกลอยมันไปเบียดกันกับหยังนี่แหละคั่นนะ
อ๋อ
ใส่ไปใส่มาก็ มัน แรกๆมันอาจสิบ่ชินนะครับขาดมันแข็ง
อ๋อเออ
หลังๆไปเดี๋ยวมันก็สิถนัดเองครับ
อ๋อ
นี่ หลังๆที่แรกผมก็ปวดขาคือกันแหละ หลังๆนี่สบายเลยบ่ปวดบ่หยังสิปวดแต่คันเร่งนี่แหละ
อืม
ก็ดีครับ
โอเคแล้ว
โอเคเลยแต่ว่าวงเลี้ยววงหยังมันสิแคบได้จักหน่อย
แล้วพัน อืม มัน
แนะนำคันออกมาไถแต่ไฮใหญ่ๆนะครับอย่าไถไฮหน่อย เดี๋ยวสิงุดหงิด
มัน
วงเลี้ยวมันแคบ
นี่มันจะได้ว่ามันแคบหรือมันกว้างเขาบ่เข้าใจว่าตรงนี้วะ
มันแคบมันแคบมันแคบเลี้ยวมันแคบ
เออ
แต่นี่มันกว้างไงมันเลี้ยวเลย
อืม
เกือบออก
มันเลี้ยวได้แคบไงไอ้พวกนั้น
อันนี้มันเลี้ยวได้แคบ แคบก็ MU 57อีก
เออ แคบก็เก้าหาไปแล้วมึง
แคบก็เก่าหาย
แต่ว่าเรื่องการไถกันยังนี่ก็โอเคเนาะ
โอเคอยู่แต่ว่ามัน
เร็วอยู่เร็วเร็วเร็ว
อืดๆแน่จังน้อยอยู่
เอออีกแล้วใส่เกียร์มึงใส่เกียร์ซีเนาะเพราะว่ารถ พวกเนี้ยรอบ มันต่ำไหมเนาะ
มันคันไทยอยากเร็วแรงขึ้นแน่จังน้อยไปเปลี่ยนท่อด้วยครับ
เปลี่ยนท่อ
เปลี่ยนท่อเปลี่ยนท่อดี เปลี่ยนท่อนี่แรงเลยครับ
อ๋อ
นี่แค่เบิ่งทีละ
นี่ครับคนใช้จริงครับหนึ่ง
จังว่ามันไอ้
จะจักปีแล้วขั้นเนี่ยครับ2 ปีเดียวเนาะ
ฮะ
พ่อมกันขั้นนี่ไหมพ่อห้องกู
เออพอคันนี้แหละ
เขามึงเอาวันที่ยังนะ เมื่อเดียวกันบอกว่า
เดือนเมษาเอ้ยก่อนเมษา
เอามึง ก่อนไม่ช้า
เอ้ย22มีนาบอกว่าประมาณนี้แหละ เขามึงออกก่อนเท่าไหร่
ของกู18 กุมภา
11 กุมภาพันธ์ของกูออกมีนา22มีนามั้ง ประมาณนี้แหละ
ไปมันก่อนกูบ่
บ่คันนี้ออกก่อนดิ
เออแต่ใช่เอาก่อนนี่ว่าเออแต่ใช่แต่ใช่แต่ใช่กัน
นี่ เห็นเราท่อมันหัวมันผมว่ายุดรถคือแรงขึ้นนี่ท่อมันหัว
อ๋อ มันหย่อนมันเกี่ยวอยู่บ่เฮ้ย
มันเกี่ยวเปลี่ยนท่อแห้งขึ้นนี่ลิ
มันคือว่าถอดท่อเลยขนาด
ถอดได้ยัง
อดีตบางแสนบางเตือนมันเครื่องหมดนี่
เออ
ไอ้ยะ
เป็นมันเหีย
แต่ว่าสนิมมันคือเกาะเร็วเถอะวะเฮ้ย
เกาะเร็วตัวฉีดแห้งโพดเว้ย
อีหลีเด่นหุ่นน่ะสนิมมึงน่ะ
สนิมขึ้นเลย
อันนั้นท่ออย่างว่า
ท่อน้ำท่อน้ำท่อน้ำ
ท่อน้ำบ่ เออ
นี่นะเข้าหอนกระเด็นมาหอนนี่เลย
มันธรรมดา
มันเดือด มันเดือด ฝาปิดก็บ่ดีละกาวเสียวกาวมาแปะอีนี่
ก็ใส่มา1 ปีแล้วครับเอา2 ปีแล้วเนาะแม่นบ่เข้าสองกันเนาะ2 ปีนี่เลยเนาะ แม่นบ่
อาจจะแม่น
แล้วเรื่องค่าหนามีปัญหาบ่ค่าหนาขั้น
โอ้บ่ทันมีปัญหาหยังลงตมลงหยังก็บ่ทันมีปัญหาเลย
ค่าหนา สิ้นกันยังบ่หัวเลยเนาะ
เออบ่ทันหัว
ของผมหัวแล้วครับนี่ของผมหัวล้อหน้าทั้งล้อหลังล้อหลังเลย
บ่ทันหัวเลย
รถผมอ่ะนะขั้นนั้นน่ะคูโบต้านะ
เวลาฉีดน้ำแนะนำนะครับแถวนี้อย่าไอแถวนี้มองคอนโทรลหนาอย่าฉีดแห้ง
ไปยัง
เพราะว่ามันมองนี้เห็นบ่มันสิมีน็อตตัวนี้
อ๋อ
แล้วมันขึ้นสนิมมันสิเฮ็ดให้ฝืด
อ๋ออ๋อเอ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 อ
อันนี้หยอดน้ำมันใส่เพิ่มนี่
อ้าวผ่านหลัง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 เป็นจะได้บัดนี้
พลังก็
โอเคยัง
โอเคแล้วครับ
ฮะ
ถือว่าเขาดีอยู่
เขาดีใช่ไหม
ต้องแต่ต้องตั้งคัดถ่ายจังซั่นแหละ
แต่ว่า
ทางอย่างอื่นจังไดก็บ่ตรงมันต้องตั้งจังซี่อย่างเดียวเลย
เท่าที่ผมขับเบิ่งก็โอเคนะครับผมลองเบิ่งเกียร์ให้หนึ่งให้หนึ่งมันได้อยู่ครับแต่มันต้องเลี้ยงพันในจังหน่อย
ให้ ต้องเลี่ยงผาน
ถ้าลงถ้าปล่อยสุดต้องดินแข็งๆครับปล่อยสุดเลน
อย่างดีก็ติดโบครับ
เร็วครับเร็ว
รับรองเลย ได้งานเร็วแน่นอนติดโบนี่
มันรถมันเร็วอยู่ครับเบิ่งเมื่อกี้มันก็โอเคอยู่ ก็ใส่มา2 ปีแล้วก็ เจ้าของก็โอเคเนาะ เนาะ
โอเค
โอเคครับคือ
โอ้เข้า2 ปีแล้วเนาะแจ่มเนาะ
เข้าสองแล้ว
เออเข้า 2 ปีแล้ว
รถกูเข้าสองอะเนาะ
เออ
คัน
มึงออกก่อนกูจักเดือนวะประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละมั้งเดือนหนึ่งสอง
ก็กูออกกุมภาเนาะ
เออกูออกมีนา22 เมษาหรือมีนาเนี่ยจำบ่ได้ ประมาณ22นี่หลังสงกรานต์ละมั้งประมาณนี้ แรกๆมัน
เขามึงรวมอย่างนี้
นี่
เนี่ยบูทนี่
รวมแต่มองนี่แหละ นี่
รวมแล้วนึง
รวมแต่มองนี่
คือของกูแหละของกูก็รวมแล้วขั้นใหม่ตกตัวใหม่นะ ก็โอเคเรื่องน้ำมันก็
บ่หายครับ
บ่มีปัญหาอย่างเนาะ
ปกติ
ปกติ
บ่เคยเอียง
ตัวนี้เป็น TT 3.50 นะครับ49แรงมากเลยเนาะคันนี้
แต่แรกๆมันอาจสิบ่ชินดอกมันอืดๆจังไดบุ
เอาอืดคนก็ธรรมดาคนยังบ่ค่อยคล่องเนาะธรรมดาเลยคน
มันอืดๆเนาะ
บ่เคยขับรถเนาะ
บ่ เพราะว่ารถมันต้องใส่แบบเกียร์ต่ำๆมันถึงสิแห้งไง เกียร์สูงแบบ
แม่นอยู่ถ้าเนี่ยดินจังซี่
อย่างแรกไปจูนครับไปจูน
ดินจังซี่เนี่ยถ้ารถเดิมๆนะครับ
ไปจูน
ใส่โลซีครับใส่
ยากยากเลย
แม่นเนาะเนี่ยดินจังซี่ใส่
โลซีก็ยากโลซีก็ยากเลย
คันใส่โลซีเนี่ยมันแล่นได้โอเคเลย
โลซีก็เกือบบ่ไปคือกันดินแบบนี้เปียกๆจังซี่
โอ้กินนึงเมื่อกี้ยังเลี้ยงผ่านอยู่เลยกูเต้าครับเว้ย
นั่นแหละ เกียร์หนึ่งอ่ะเพราะว่ามันเจอดินอื่นแน่บ่ได้ครับ
แตกต่างกันแห้งครับสองรุ่นนี่
เบิ่งเพราะว่าเบิ่งยางมันสิไอ้นี่ดอกยางมันต่ำครับมันเป็นดอกยางต่ำ
ฮะ
มันเลยบ่ค่อยฟรีปานใด
มันแตกต่างกันเลยครับครับคันนี้เรามาขับคันนี้เนี่ยโอ้
คนละ
มั่วคนละแนวเลย
คันใจร้อนก็ออกคู่ครับ
แม่นอยู่ครับ
คันใจเย็นก็ออกนิ่วมา
แม่นครับนี่ตามนี้เลย
ใจร้อน
ตามนี้เลยครับ
ก็ออกคู่ว่า
ลูกปืนกูรวมไปแล้วหนุ่มเอ้ย
หัวรวมไป
บ่ว่าแล้วเนาะเฮ็ดงานเลย ตามนี้แหละครับใจฮ้อนก็ออกคู่ปตาใจเย็นก็ออกนิวฮอลแลนด์
ของกูตา คนใจเย็นก็ออกนิ้ว
แต่มันแดงเลยครับมันแดงเอาคณะมาดันดินสะอาดดันดินตามรถหกล้อเนาะเป็นแต่แห้งเนาะดันดินตามงานเปงนี่
เต็มผานนี่เต็มผานนี่สบายเลย
มันโอเคครับแต่เรื่องความเร็วมันก็สู้ตัวนี้บ่ได้ตัวนี้มันเร็วกว่า
ตัวนั้นมันเร็วกว่า
มันคล่อง โตกว่าเอาเลยบอกแล้วว่าคันเนี้ยมันคล่องโตกว่าคันนี้แต่ว่าเรื่องความใหญ่ความแห้งก็สู้คันนั้นบ่ได้
ครับมันคู่ปตามันของโตกว่า
แมน
สบาย
ก็คือเบิ่งรูปร่างเอาครับ
บ่ค่อยเมื่อยนำ
ยางก็ต่างกันแล้วเนาะยางหน้ายางหลังก็ต่างกันแล้ว คือมันต่างกันเบิดเลยมันใหญ่กว่านะครับราคาเท่าไหร่วะเฮ้ย
670,000บ่รวมผานเด้
ทั้งหมดเลยอ่ะ
ทั้งเบิดก็ล้านกว่าๆล้าน จักหมื่นวะ จำบ่ได้ล้านนิดๆนี่แหละ
ล้านนิดๆครับ
ล้านนิด
นี่ครับ จาก คนใช้จริงครับนี่ คนใช้จริงนะครับ
ถ้าว่าปัญหาหลายผมก็บ่ทันพบปัญหาหยังเลยล่ะ
เออเนาะ
บ่ทันพบปัญหาหยังเลย ใช่ว่าก็มีแค่ตัวนี้แหละที่ว่า
คือว่า เอียง
นี่ตัวนี้ ตัวนี้มันสิไปไวนี่
ลูกหมากผมรวมหมดแล้ว
นี่ตัวนี้มันสิไปไวนี่เห็นบ่
คือเอาไปไว้
ปกติมันสิโยกปึ๊บปึ๊บนิดเดียวนะนี่พวกนี้มันสิไปไว
เออ เขามึงมาลูกหมากมันสองอันบ่
ใส่
ลูกหมากพูดนำลูกหมากนี่นำบ่
สองอัน
อ๋อ
ตัวนี้กระบอก สวยเหลี่ยวมั้ง แม่นน่าจะแม่น
ของกูลูกหมากโตกับอันนี้เลย ลูกหมากโตกับอันนี้เลย อันนี้ลูกหมากอันนี้เป็นเอียงวะ หลายอย่างวะของมึงวะ
หลายอย่าง มันเจ็บเนาะ สมเท่านึงก็เจ็บเติบนึงแล้ว
เอารถเป็นใหญ่เนาะ
รถนอกเนาะ
ธรรมดา ขาดแต่ขาดแข็งเนาะ
ขาดนี่ที่แรกกูโอ้ปวดขาปวดหยังเบิดเนาะหลังๆมาโอ้สบายเลย เหยียบบ่ปวดบ่หยัง
กองน้ำมันสองอัน
ของน้ำมัน ดีเซล
กับดีเซลแล้วเนาะ นี่นะครับก็ตามนี่แหละคือนี่ คนใช้จริงครับเขารู้ แต่ผมไม่รู้หรอกเพราะว่าผมไม่ได้ใช้กับเขาคันนี้ คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมไม่ได้ใช้น้ำเขา
จะไปออกคูโบต้าแล้ว
ฮะ
จะไปออกคูโบต้าแล้ว
เออจะไปออกกูปตาแล้ว พอไปเอาอยู่นี่ราคานี่มึงก็เอาไปซื้อ62ได้สบายเลย
670,000นะ
ถ้า 62
ไอ้ 62มันก็800,000แม่นบ่
เออมันนั่นละ
800,000กว่า ตอนนี้มัน670,000
มันถือแล้วพวกนี้ มันบ่แพงคือพวกนี้
มันสิปรับขึ้นราคาอีกแล้วเด้ มันปรับขึ้นราคาอีกแล้ว
ปรับมาคนเริ่มเล่นมันแล้วมันก็ตลาดเริ่มได้ละ
บ่ พวกขนส่งอิหยังมันแพงไหม น้ำมันอิหยังมันแพง
ก็มันแพงสุกอย่างเลย แต่คูปตายังอยู่เก่าแล้ว 620,000
ราคาขึ้น ปรับบ่แม่นน้อยๆเด้ปรับ 3-4 หมื่นพุ่นเด้
คือว่าประมาณ 40,000 อ๋อ
ราคาขึ้นไหม
เออยังว่าเลย
ค่าขึ้นขั้นต่อขั้นไหม
เออ เอานะครับก็ เนี่ยครับจาก ปากจากเสียงจากคนใช้จริงครับนี่มันใช้มา คือมันก็โอเคนะครับนิวฮอลแลนด์
ยังไม่มีปัญหานะจ๊ะ
แต่ผมก็ว่าโอเคนะเท่าที่ผมลองขับดูแต่ว่าผมไม่ถนัดก็ค่อย วงเลี้ยวเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวขับไปมันก็ชินเอง
นั่นแหละแล้วก็เบาะมันปรับยังไม่ได้ เบาะมันปรับว่าได้เว้ยทำปรับต่ำกว่านี้เหมาะเลย
ปรับได้ มันคือบ่เลื่อนเบาะลง
เลื่อนว่าเป็น
โอ้อาก็ดึงตัวนี้ขึ้นนี่ก็ปรับลงได้ละ
กูสิหู้บ่
โอ้คือบ่ถาม
เอ้า หามึงกูสิหู้บ่เอาไปครับ
ถามสิ
ก็นี่แหละ เสียงจากคนใช้จริงครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับใครที่สนใจนิวฮอลแลนด์ครับก็ ไปเอาได้เลยถ้าชอบอะแต่มันจะช้าหน่อยนะครับบอกเลยว่าช้าหน่อยอะแต่ต้องใจเย็นๆนะครับ
ช้าหน่อยแต่แรง
ช้าหน่อยแต่ชัวร์ช้าแต่ชัวร์ครับเอา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็บ๊ายบายนะครับ
จุ๊บจุ๊บ